ถ่ายทำไม แกไม่มีเรื่อง เดี๋ยวแกจะโดนชาวประชารุมกระทืบ ฮะ แกหรือเราเป็นเลสเบี้ยนถ่ายรูป
ไม่ฉันไม่เป็น
ฉันว่าแกเป็นแน่เลย
ฉันไม่เป็น
หน้าแบบแกน่ะเป็นเลสเบี้ยน โอ้ แบบจูบก่อนคือแบบอะไรอ่ะ อันที่จริงหนูก็อยู่เฉยๆนะ แบบ
แกจูบฉันตลอดจนแบบคนแบบนึกว่าฉันแบบเป็นอะไรก็ไม่รู้
เฉยๆเหรอ แล้วแกจูบฉันทำไม
ก็ตอนอยู่ข้างในอะแก
ขออีกทีได้ไหมคะ
เนี่ยเดี๋ยวฉันเลีย
สิบ
มีใครถ่ายไว้ไหมคะ
เออพี่ขออีกทีได้ไหมคะ
แกกล้าจูบฉันเหรอ
เราไม่เห็นหรอกเรา
ถ้าแกจูบฉันแปลว่า
มีคน
เออฉันไม่จูบ
แกไม่รักนะเรา
มา
แกไม่รักเหรอ
อะไรนะ
จริงเหรอ
อันนี้มา
อะไรอะไรอะไร
จริงปะเนี่ย
อัดคลิปไว้ได้ไหม
อะไรนะคืออะไรนะ
บ้าน
คืออะไรไม่รักอะไร
แกไม่รักใช่ไหม
ไม่รักอะไรไหนบอกก่อนนี้คืออะไร
ถ้าแกทำไม่ได้คือแกไม่รักฉัน
แพทวิ่งมา
คืออะไรคืออะไร
ปล่อยมือถือฉัน
อ๋อโอเค
เอาหยุด อย่า โอเค ฉันจะหยุด ฉันหยุดเพียงแค่นี้
สวัสดีครับ